มากันที่เรื่องราวดีๆกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับอดีตภิกษุณีสุทัสสนาหรือว่าหมอปลายพรายกระซิบด้วยนะครับ ที่ล่าสุดเนี่ยท่านได้ลาสิกขาบทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งหมอปลายนะฮะก็ได้บันทึกคลิปวีดีโอไว้นะครับ พร้อมเปิดเผยข้อความอย่างมีนัยยะฮะทุกคน พูดถึงประเทศไทยและก็การกลับมาเป็นหมอปลายดังเดิม โดยหมอปลายนั้นนะครับจะเดินทางกลับมายังประเทศไทยในวันที่ 29 มิถุนายนนี้นะฮะก็ต้องรอติดตามกันนะฮะสำหรับก้าวแรกที่เหยียบพื้นแผ่นดินประเทศไทยในฐานะหมอปลายหลังจากสึกแล้วนั่นเองฮะ
ค่ะ ตอนนี้ก็สึกเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ครบ1ปีพอดีนะคะ กับการบวชเป็นภิกษุณีนะคะ ก็ก่อนหน้านี้นะคะ ได้ไปกราบพระเถระผู้ใหญ่นะคะ เพื่อขอขมาแล้วก็ขอลาสึกนะคะ ก็ได้ ถวายดอกไม้ถวาย พระนะคะ แล้วก็ได้ถวายพระประธานที่วัด ที่อยู่นะคะ ถวายให้เป็นองค์ใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมนะคะ แล้วก็ ขอขมาภิกษุณีในวัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาเป็นหมอปลายคนเดิมแล้วค่ะ ยังไงเจอกันที่ประเทศไทยนะคะ ก็เดี๋ยวจะเล่าประสบการณ์1ปีให้ฟังนะคะ ว่าเจออะไรมาบ้างนะคะ เพราะว่าด้วยชีวิตปกติแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เจอประสบการณ์แบบนี้นะคะ ถ้าไม่ได้บวชเป็นภิกษุณีค่ะ ก็มีประสบการณ์ที่ดีมากๆ แล้วก็มีความสุขมากๆ ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนที่ให้กำลังใจ แล้วก็คอยอยู่เคียงข้าง แล้วก็ช่วยสนับสนุนมาตลอดนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ